ตะเรืองด้วยเรื่องเอาให้เจ้าของเขานี่แหละ
<laughs> เอออ้าวได้
ถูกแล้วพี่ตะมนก็เดินให้เจ้าของเขานี่แหละ
ครับผม อืม
อยากออกทีวีสักหน่อย
ออกทีวีหน่อย ตอนนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับพ่อหนอม
ช่วยกันหากินนั่นแหละ
<laughs> วันนี้ เป็นวันที่
วันที่4ครับผม
4 เนาะ4 มิถุนา2558
ครับ ครับ ครับ
อยู่ในแปลงนาสาธิตของพ่อเรือง
ของ พ่อเรืองศรีสอนครับ
นามสกุล
ศรีสอนครับ
ศรีสอนเนาะ
ครับ
นะก็ เป็นพันธุ์ข้าวกข43เหมือนกัน
ครับผม
ในวันนี้นะครับ เท่าที่เราดูต้นข้าว อายุ ประมาณสักกี่วันแล้วครับพ่อเรืองพ่อหนอม
ประมาณ
ไล่ๆกันไหม
ไล่ๆกันกับ
ไล่กันกับเจ้านี้แหละครับ
โอ้ไล่ๆกันเลยเนาะ
ไล่กันกับของตะมนนี่แหละของนาย
หวานพร้อมกัน
โอ้หวานพร้อมกันเนาะ
มนนี่แหละ พร้อมกันเลยครับวันเดียวกัน
<laughs> งั้นก็ ประมาณสัก10-15 วันได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะประมาณนี้
กำลังขึ้นมาพอดี
กำลังขึ้นสวยเลย
แล้วก็ต้นกำลังความถี่ความห่างก็ยังพอดีเลย แต่กอไฟก็แน่นพอดีแล้ว
วันนี้ ข่าวไม่ค่อยดี <laughs> ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
นะ ก็
ให้งด
ให้งดสูบน้ำก่อน
สูบน้ำก่อนเพราะว่ารอฝนลงมาจากนั้นก่อน
ครับ
จากเบื้องบนก่อน
เนื่องจากว่าตรงกุดนี้เขาเรียกกุดอะไรนะพ่อหนอม
กุดบ่อยางครับ
กุดบ่อยางเนาะ
ผม
นะก็เป็น เขาเรียกว่า เวลาน้ำมาเหมือนแก้มลิงอย่างนั้นเนาะ
นั่นแหละครับ
ซึ่งต้องใช้น้ำประปาเนี่ย
ครับ
เป็นน้ำประปาด้วยเป็นน้ำดิบเนาะ
ครับผม ครับครับเป็นน้ำ
ให้ป้อนให้กับบ้านนี้บ้านเดียวหรือว่า
ไม่ใช่
สามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้าน
โอ้สามหมู่บ้านเลย
แล้วก็ทะลุไปถึงสหกรณ์โน่นแหละครับ
โอ
สหพืชผล
ของพลังแสงอาทิตย์ด้วย
้ ใช้น้ำที่นี่หมดเลย
ครับเยอะเลยครับเพราะว่าเราต้องกันไว้
เพราะว่าเดี๋ยวเกิด
ถ้าเกิดมันแห้งแล้วก็มันก็
<laughs> ยุ่งเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน
ฝนมันทิ้งช่วงนานก็มันก็ลำบากอีกนะ
อย่างบางหมู่บ้านนี่ตอนนี้ต้องซื้อน้ำจะอาบยังไม่มีเลยครับ
ครับผม
ซื้อน้ำกินน้ำใช้แล้วนะบ้านหมากมี่แล้วนี่แหละอยู่บนเนิน
ครับ ครับ
นะประปาก็แห้งอ่ะงั้นพ่อเรืองจัดการเลยครับ ตอนนี้ พี่มนประมาณนี้ใช่ไหมที่เอาใส่ไป เราจะได้กะถูกตอนนี้ประมาณ20โลเนาะ
ครับครับ
ถังสีนี่ประมาณ20โลได้ไหม
ได้
ได้
ได้เนาะโอเคเฉลี่ยเนาะแต่นี้คงไม่ถึง20แล้วเนาะ
ครับ
ก็ วันปกติพ่อ เอาจุดที่มันมีน้ำนะพ่อนะ ลงเลยก็ได้
อ๋อตัวนี้นะ
เออ
ครับครับลง
เอา ลงกันทั้งสองฝั่ง โอ้เปิดเพลงเพราะเลยวันนี้